ตอนไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวเองฉลาด ตอนทำได้อย่างไร้ที่ติ หรือตอนกำลังเรียนรู้ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ เพราะคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว มองว่าแค่ประสบความสำเร็จ เป็นคนฉลาด และเก่งกาจนั้นยังไม่พอ คุณต้องทำได้อย่างไร้ที่ติ และทำแบบนั้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกด้วย ฉันถามคนจำนวนมากไล่ตั้งแต่เด็กประถม ไปจนถึงวัยรุ่นว่า ตอนไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวเองฉลาด คำตอบของพวกเขาแตกต่างกันมากจนน่าทึ่ง โดยคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวตอบว่า ตอนที่ไม่ได้ทำผิดพลาด ตอนที่ทำบางอย่างเสร็จอย่างรวดเร็ว และไร้ที่ติ ตอนที่ฉันทำอะไรบางอย่างได้อย่างง่ายดาย แต่คนอื่นกลับทำไม่ได้ คำตอบของพวกเขาล้วนสื่อถึงการทำได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก แต่คนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ จะตอบว่า ตอนที่ต้องทำเรื่องยากๆ แล้วฉันก็พยายามอย่างหนัก จนสามารถทำสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อน หรือตอนที่นั่งขบคิดอยู่นาน และเริ่มคิดออกว่าจะทำอย่างไรต่อไป สำหรับคนกลุ่มนี้ พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก มันเป็นเรื่องของการค่อยๆเรียนรู้ พวกเขาจะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ